คือสิ่งที่แตกต่างนะคะก็คือเราจะมีขั้นตอนการเลือกสรรปลาที่แบบสดๆนะคะไปเลือกที่แพปลาเองเลยค่ะแล้วก็ขั้นตอนของการทำเครื่องแกงทุกขั้นตอนเราจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่สดและก็ใหม่เอามาจากชาวบ้านก็คือช่วยเหลือชาวบ้านอีกทางนึงด้วยนะคะแล้วก็สูตรสูตรเครื่องแกงเนี่ยค่ะจะเป็นสูตรต้นตำรับของแม่ประไพเองค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปาริดาศรีทิพย์นะคะเจ้าของแบรนด์ไตปลาแห้งแม่ประไพค่ะเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดชุมพรค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะคือตอนแรกค่ะ แม่ประไพนี่คือเปิดร้านคอมพิวเตอร์นะคะและทีนี้มันเจอช่วงเศรษฐกิจที่ซบเซาไปแล้วก็ มีโซเชียลเข้ามาเยอะแยะมากมาย ร้านร้านคอมนี่ก็คือจะอยู่ไม่ได้ค่ะ มันต้องหาหาวิธีว่าเราจะอยู่ยังไงเราจะเลี้ยงลูกยังไงคำถามแรกเลยคิดว่า ภาคอีสานมีปลาร้าแต่ภาคเราอ่ะ มีไตปลามีน้ำบูดูก็เลยว่าลองทดลองทำไตปลาค่ะ ทดลองอ่าประมาณแบบ สามเดือนถึงถึงถึงจะทานได้ นะคะนี่คือจุดเริ่มต้น คือสิ่งที่แตกต่างนะคะก็คือเราจะมีขั้นตอนการเลือกสรรปลาที่แบบสดๆนะคะไปเลือกที่แพปลาเองเลยค่ะแล้วก็ขั้นตอนของการทำเครื่องแกงทุกขั้นตอนเราจะเลือก ผลิตภัณฑ์ที่ สดและก็ใหม่เอามาจากชาวบ้านก็คือช่วยเหลือชาวบ้านอีกทางนึงด้วยนะคะแล้วก็ สูตรสูตรเครื่องแกงเนี่ยค่ะจะเป็นสูตรต้นตำรับของแม่ประไพเองค่ะ คือแรงบันดาลใจหลักๆเลยนะคะก็คือลูกสาวค่ะเพราะว่าคือตัวเราเองเราเลี้ยงลูกคนเดียวนะคะคือเป็น single mom ค่ะแล้วทีนี้ เราเราจะไปทำงานก็ไม่ได้เพราะว่าเรามีลูกสาวคนเดียวลูกก็มีเราคนเดียว เราถ้าเกิดสมมุติเราไปทำงานเราจะไม่มีเวลา ที่จะมาดูแลลูก แล้วมัน ความอบอุ่น ของลูกเนี่ยค่ะมันมันจะไม่มี ในในส่วนตัวคิดว่าแบบนั้นมันจะไม่มีแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือตัวตัวลูกสาว คือเป็นแรงบันดาลใจให้เราสู้ ถามว่า แรกๆนี่คือขายได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เอาไปวางเริ่มต้นเลยจากที่แบบขับมอเตอร์ไซค์ ไปขายตามบ้าน เอาไปวางตามร้านโชห่วย เริ่มเรื่อยๆนะคะ จากที่แบบกระปุกละยี่สิบบาท เอาไปวางขายกระปุกเล็กๆ ยังทำแพ็กเกจไม่เป็น ยังไม่ยังไม่ได้เรียนรู้การตลาดว่าเขาทำแพ็กเกจสวยๆกันยังไง คือคือไม่รู้เลยค่ะ เริ่มเรื่อยๆ แบบไปเรื่อยๆ จากที่แบบร้านโชห่วย ก็ไปเจอผู้คนเพิ่มมากขึ้น เขาก็แนะนำ เราจะเปิดรับคำติชมตลอดจะไม่ตัดเลยค่ะ คนไหนตินี่คือชอบมาก จะติว่าเอ่อ เปลี่ยนแปลงยังไง ให้เปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง เราก็จะปรับตามที่ลูกค้าชอบค่ะ ไตปลาแห้งแม่ประไพนี่คือเมื่อก่อนอ่ะ เป็นคนที่ต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ไปขายตามบ้าน แล้วก็ไปวางตามร้านโชห่วย จนได้ไปรู้จัก พี่คนหนึ่งนะคะ แกบอกแนะนำให้ไปที่ พ่อตาหินช้าง ไปวางที่พ่อตาหินช้าง ไปวางร้านคุณแม่อารีค่ะ เราได้ไปเห็น สินค้ามากมาย เราก็เลยนำมาปรับเปลี่ยน แพ็กเกจของเราให้มันดูน่า ทานยิ่งขึ้นนะคะ ให้ดูน่าซื้อให้ทำยังไงให้ลูกค้าอยากซื้อของเราอะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ประไพทำเนี่ยค่ะคือ ให้กับคือทำเพื่อลูกสาวคนเดียวค่ะ ช่องทางการติดต่อสินค้าของแม่ประไพนะคะ Facebook นะคะ ไตปลาแห้งแม่ประไพ แล้วก็ มีเพจนะคะ ไตปลาแห้งแม่ประไพ แล้วก็ไตปลาแห้งแม่ประไพสองนะคะ แล้วก็ ไลน์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ ห้า หนึ่ง สาม หก หก เป็นเบอร์โทรด้วยค่ะ